เทคโนโลยีสารสนเทศ จุดเริ่มต้นของอนาคตดิจิทัล โลกในวันนี้หมุนเร็วกว่าเดิมทุกวัน ทุกอย่างรอบตัวเราถูกขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีสารสนเทศ ตั้งแต่สมาร์ทโฟน รถยนต์อัจฉริยะ ไปจนถึงระบบ เอ ไอ ที่ช่วยคิดแทนมนุษย์ แล้วใครกันคือผู้อยู่เบื้องหลังเทคโนโลยีเหล่านี้ คำตอบคือ คนรุ่นใหม่ที่มีความรู้ด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ หรือ ไอ ที นั่นเอง คณะวิทยาศาสตร์ สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศ คือสถานที่ที่หลอมรวมทั้งวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และความคิดสร้างสรรค์ เพื่อสร้างบุคลากรที่พร้อมรับมือกับโลกยุคดิจิทัล ที่นี่ นักศึกษาจะได้เรียนรู้ตั้งแต่พื้นฐานจนถึงการประยุกต์ใช้จริง เช่น การเขียนโปรแกรมและพัฒนาแอปพลิเคชัน การวิเคราะห์ข้อมูลและเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ ระบบเครือข่ายและความปลอดภัยทางไซเบอร์ นอกจากการเรียนในห้องเรียนแล้ว นักศึกษายังได้ลงมือทำจริงผ่านโครงงานและกิจกรรมหลากหลาย และสร้างประสบการณ์และทักษะที่ใช้ได้จริง บัณฑิตจากสาขานี้สามารถประกอบอาชีพได้หลากหลาย เช่น นักพัฒนาโปรแกรม หรือ Software Developer นักวิเคราะห์ข้อมูล หรือ Data Analyst ผู้เชี่ยวชาญด้านความปลอดภัยไซเบอร์ หรือ Cyber Security Specialist นักออกแบบเว็บไซต์ หรือ Multimedia Designer และผู้ประกอบการสตาร์ทอัพที่สร้างนวัตกรรมใหม่ด้วยเทคโนโลยี ไม่ว่าคุณจะอยากเป็นโปรแกรมเมอร์มืออาชีพ ผู้เชี่ยวชาญด้านข้อมูล หรือคนที่ใช้เทคโนโลยีเปลี่ยนโลกให้ดีขึ้น จุดเริ่มต้นทั้งหมดอยู่ที่นี่ คณะวิทยาศาสตร์ สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศ เราสร้างคนรุ่นใหม่ ให้พร้อมใช้เทคโนโลยีเพื่อสร้างอนาคต เพราะอนาคตของโลกดิจิทัล เริ่มต้นจากคุณ